กลับมาติดตามช่อง ห้า ข่าวเที่ยงนะคะ วันนี้วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะในวันนี้กองทัพภาคที่สองได้มีการประกอบพิธีลงนามถวายพระพรค่ะ ที่ห้องศรีพัชรินทร์สโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรานารีจังหวัดนครราชสีมาพลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานนำกำลังพลหน่วยขึ้นตรงในจังหวัดนครราชสีมาประกอบพิธีลงนามถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามเพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยทรงทุ่มเทพระวรกายและกำลังพระราชหฤทัยมุ่งมั่นปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่ออำนวยประโยชน์ต่อประเทศชาติและประสบนิกรทรงพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีและพัฒนาการศึกษาเพื่อเด็กและเยาวชนตลอดจนการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน